คุณลุงฝั่งธนบุรีเรียกได้ว่าสถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้เนี่ยนับวันก็ยิ่งน่ากลัวแล้วค่ะ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิดสูงขึ้นทุกวันเท่าตัวทำให้ทุกคนในประเทศนั้นได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนกันอย่างทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน บางคนหนักไปกว่านั้นถึงขั้นต้องปิดกิจการที่มีอยู่เพราะว่าไปไม่รอดเลยจริงๆแล้วค่ะ ชาวเน็ตต่างพากันส่งกำลังใจให้ค่ะ อีกหนึ่งอาชีพที่จะต้องส่งกำลังใจ นั่นก็คือสัปเหร่อนั่นเองค่ะท่านเป็นสัปเหร่อในวัดสุทธาวาสใหม่ตาสุดค่ะในย่านของฝั่งธนบุรีกรุงเทพหลังจากตัวออกมาโพสต์ว่าต้องเผาศพผู้ที่จากไปด้วยโควิดกว่า สี่สิบ ศพแทบจะไม่ได้พักเลยแถมเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนให้อีกด้วยโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ผู้ควบคุมการเดินทางข้ามมิติซึ่งเป็นสัปเหร่อวัดสุทธาวาสใหม่ตาสุดในแขวงบุคโลเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครได้โพสต์เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าขอความกรุณาวัดในฝั่งธนช่วยกันเผาหน่อยนะวัดที่เผาเตาจะไม่ไหวแล้วสงสารเขาเถิดผมเผามาแล้ว สี่สิบสาม ศพช่วยกันหน่อยนะครับจากนั้นก็ได้มีการโพสต์ว่าใครมีชุดป้องกันโควิดชุด พี พี อี หรือชุด สาม เอ็ม และถุงมือติดต่อมาได้นะวัดสุทธาวาสใหม่ตาสุดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันเลยขอบพระคุณอย่างสูงเผามา สี่สิบ กระสอบใช้ชุดไปแล้ว แปด ชุดครับงานนี้คุณตาก็ออกมาโพสต์กันแบบว่าสุดเลยทีเดียวละค่ะยังไงก็ต้องขอส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ